สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมสต็อปคลิปสั้นและคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Toilet Tower เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมา trade Engineer ตอนนี้เก็บได้ Mythic 9 ตัวแล้ว ขาดอีกตัวเดียวนะครับ พ่อค้าเขาบอกว่าเขาต้องการ Mythic 10 ตัวนะครับ ถึงจะแลก Engineer ได้ ฟังไม่ผิดนะคุณผู้ชม ตัวแดงอ่ะ 10 ตัวไม่เอา Cinema ด้วยบอกแบบนี้ ตอนนี้ผมก็กำลังหา trade อยู่นะ มันหายากมากๆเลยนะครับ เล่นแทบตาจะแตกอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวแป๊บต้องไปอ้อนวอนขอซื้อราคาถูกๆก่อนนะครับ ถ้าเราซื้อเองเนี่ย Mythic ตัวหนึ่งถ้ามันไม่ใช่ Cinema นะ อย่าง Speak Titan Upgrade จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับ แล้วถ้าเป็น Camera Up เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,700 1,800 นะ โคตรแพงนะครับ ส่วนคิริโตะ Mythic นะ หรือคิริโตะแดงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,700 ราคาไม่เกินนี้ บางคนชอบเอาไปแลก 2 แดงนะครับ แต่จริงๆแล้วค่ามันไม่ถึง ถึงแม้ว่าจะมีคนเคยแลกได้ก็ตาม พี่ครับผมเคยแลกได้ 2 แดงอันนั้นยินดีด้วย ราคาปัจจุบันไม่น่าถึงนะ น่าจะได้ 1 แดงกับ Cinema อันนี้ดวงดีมาก เดี๋ยวแป๊บ ตัวสุดท้ายแล้วจริงๆนะคุณผู้ชมผมแทบจะทุ่มหมดหน้าตักเลยนะครับสำหรับ Engineer Engineer ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ที่คนในเซิร์ฟเวอร์เห็นแล้วร้องว้าวเลย เฮ้ยพี่มี Engineer เหรอ มี Engineer ด้วยเหรอครับ ขอแลกได้ไหม ถ้าคุณใส่ Engineer ในช่องนะ รับรอง trade ยับนะครับ อันนี้เรื่องจริง trade ยับ ขอแลกทุกวันนะ Engineer ผมก็เลยต้องการนะครับ มันแอคอาร์ตดีอ่ะ นี่ตอนนี้เดี๋ยวผมเจรจากับพี่คนนี้ก่อนนะครับ พี่ AIS อ่ะเขามีตัวแดงเยอะนะครับ แล้วเขาก็ขายถูกด้วย ไม่รู้หลุดมาจากไหนนะ น่าจะผู้เล่นเก่าหรือเปล่า ไม่ได้อัพ patch นานหรือเปล่าเนี่ย เลยไม่รู้ราคาของ นี่ผมก็ขอซื้อเลย ขอซื้อแบบถูกๆเลยนะครับ เขาขาย speaker ให้ผมตัวละ1,100อ่ะ ผมงงเลย ไม่เอาได้ไงละ1,100ไม่ถึง1,100นะมั้ง1,050นะครับ ลดราคา สุดจัดอ่ะคุณผู้ชม ถูกเกิน ราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ 1,400นะ พี่คนนี้ขาย 1,050นะครับ ผมอึ้งเลย แล้วจะขายจิตอีกต่างหากนะ หรือว่าคิริโตะแดงเนี่ยเขาจะขาย1,100นะครับ แต่ผมแย่งไม่ทันไง มันมีคนจองก่อนก็ไม่เป็นไร อันนี้ผมก็มาขอร้องว่าพี่ครับ ขายตัวแดงให้ผมอีกสักตัวได้ไหม เพราะว่าไอ้เพื่อนผมที่มันจะขาย Engineer ให้นะมันเป็นคนจากเซิร์ฟนอกนะครับ ผมก็ไม่เคยคุยกับมันเหมือนกัน ผมแค่ติดต่อมันไว้นะ มันบอกว่า Mythic 10 ตัวนะ ได้เลย Engineer คุณจะมี Engineer เป็นของคุณเลย โอ้โห พอมันพูดประโยคนี้มาผมนี่ไฟลุกเลยอ่ะ ก็ไล่แรกเลย ต้องขอร้องเขาแบบนี้แหละครับ จะให้แลกไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ให้แลกนะ เอาหน่อยนะ ผมจะมี Engineer แล้ว นะพี่ อะไรเนี่ย อ๋อขอโทษ ช่วยไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้าเขาช่วยเราไม่ได้เราก็ต้องจัดการเองนะครับตัวแดงตัวสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ในตัวผมเนี่ยเพชรก็พอมีบ้างนะแต่ประเด็นมันคือหาซื้อยากนะครับ แดงกว่าจะได้แต่ละตัวนี่ยากมากแล้วอันนี้ใช้10ตัว9ตัวมันก็ไม่เอานะนี่เดี๋ยวผมจะบอกเขาก่อนนะครับว่ารออยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมไปหาให้ก่อน พิมพ์แป๊บคนนี้เลยนะครับนี่ Universe ไอ Universe มันมี Engineer นะครับ10แดง10แดง นี่ รอก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวไปหามาให้เคเปล่า มันบอกว่ารอนะครับมันจะรอนะครับ อยู่ดีๆวันนี้มันก็มานะครับปกติมันไม่มานะคุณผู้ชมอยู่ดีๆวันนี้มันทักผมมาเฉยเลย แล้วผมก็มี mythic เกือบ10ตัวพอดีเลย อะไรมันจะ จังหวะมันได้อะเอาง่ายๆแป๊บ โอเคครับมันรอนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไป trade ที่เซิร์ฟ trade กันนะคุณผู้ชมแดงตัวสุดท้าย mythic มาใคร trade มาวะ เอาอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยขายเท่าไหร่หรอนาย ขายเท่าไหร่ ตัวสุดท้ายนะครับ แลกไหมอะแลกเอาปะแลกทีวีไหม โอ้โหแดงผมเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม10ตัวเลย ถ้าได้ตัวนี้มาครบ10พอดี นิ่งกริป แลกได้ไหมแลกได้ไหมฮัลโหลแป๊บโอ้โหมีคิดด้วยวะ เฮ้ยนี่มันทีวีใหม่นะ แต่ตอนนี้ราคาปัจจุบันมันไม่ถึงแล้วนะครับทีวีใหม่มันแลก mythic ไม่ได้แล้ว ราคาปัจจุบันล่าสุดน่าจะเหลือแค่800เพชร แลก cinema ได้ตัวเดียวนะครับสรุปแล้วเขาเอานะผมก็จัดเลย complete เร็วๆเร็วๆเร็วๆ engineer รอผมอยู่ เรียบร้อย10ตัวแล้วคุณผู้ชมไปเราไปรับ engineer กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครบนะครับ โอ้โหงามมากเลยนะไม่มี cinema สักตัวเดียว แต่ถ้าผม trade cinema ไปเนี่ยเขาก็ไม่รับอยู่แล้วนะครับคนในเซิร์ฟก็ไม่รับ เอาแต่ mythic เท่านั้น มาครบแล้ว ต้อง trade แล้วนะครับจังหวะนี้ บอกเขาก่อนนะ หายากนะต่อให้เรามี mythic 10ตัวเนี่ยถ้ามันไม่ยอมปล่อยก็ไม่ได้นะครับ มันเลยขายกันแพงมาก engineer นี่มาแล้ว engineer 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 จัดไปครับ10 mythic กดเลย10นะนี่นับเลยอุ้ย trade เขียวแล้วคุณผู้ชม เย้ ได้ Engineer แล้วนะครับ Love you love you so much thank you โอเคครับ เรียบร้อยคุณผู้ชม แค่นี้ผมก็มี Engineer มาครอบครองแล้วนะ ตัวนี้นะครับ 10 Mystic บ้ามากๆ คือต้องขอบอกก่อนนะครับ Engineer เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างจะโกงนะ เวลาเราเอา Engineer ไปวางนะครับ ในเซิร์ฟมันจะวางได้แค่ 4 ตัวนะคุณผู้ชม map หนึ่งวางได้ 4 ตัว มันจะปล่อยรถถังนะครับเลเวลสุดท้ายคือชนบอสปุ๊บตายปั๊บเลย มี Engineer แล้วโว้ย ผมเนี่ยไม่ได้มองว่ามันเก่งหรอกนะ แต่ผม act ไงคุณผู้ชมได้ Engineer มาปุ๊บ act เลยนะครับ ใส่ปุ๊บให้เด็กมันเรียกว่าพี่ผมขอได้ไหมนั่นแหละ ผมชอบนะ มันคือ passion ของผมเลย เรียบร้อยนะครับ My Engineer ได้ Engineer แล้วยาฮูก็จะพอแค่นี้นะครับสำหรับเกม Toilet Tower นะ ผมก็จะไปเล่นเกมต่อยมวยละส่วนเกมนี้ถือว่าจบแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ที่สุดของเกมมาแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวแดงใหม่ก็ตามนะ ผมจะเอาแค่ Engineer พอนะ แล้วเราก็จะไม่ทำเกมนี้กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ใช้เวลาทั้งหมด 8 วันนะ เทรด Engineer ได้ ราคาจริงไม่แพงเท่าไหร่หรอกคุณผู้ชม ตัวละ 500ไม่แพงนะ จริงๆผมซื้อได้100กว่าตัวอะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย